สวัสดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเฮหล้าน้อยสาวลาวมื้อนี้หล้าน้อยจะพา เอฟ ซี เฮ็ดส้มหมูกินคิดอยากบ่ได้กินโดนแล้ว เอฟ ซี สิแก้มือเฮ็ดแบบอ่าเฮ็ดแบบหนังหลายๆนะ เอฟ ซี เพราะว่าหล้าน้อยเฮ็ดไปสุดนะหั้นน่ะเฮ็ดแบบใส่ทำพอดีกันแหละใส่หนังน้อยว่าซั่นซะก็พากันส่วนหลายก็พากันกินใจกินแต่หนังซี้นก็หยังหั้นนะ เอฟ ซี หล้าน้อยก็เลย สูตรนี้ก็เลยว่าอยากเฮ็ดแบบหนังหลายๆ ก่อนอื่นเบิดเราก็สิมาตัดตองอยู่สวนนี่ เดี๋ยวหล้าน้อยเอาอันนี้ก่อน เอฟ ซี ตัดได้ส่วนหนึ่งละกล้วยให้มีบ่ตัวนี้นะเพราะว่าเขาบ่เห็นโอ้บักกล้วยบ่หั่นน่ะเป็นปีเบิ่งดู
เวทนี
ในช่วงหลอยของเรา
ได้ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอดเพิ่นเนี่ยตัวทบอยู่เด้
เหรอ
ตัวทบนี่นะ เลือกเอานี่
เป็นอย่างที่หัก
ห้อยห้อยตัดเทื่อนึงแล้วนี่นะ
ห่อใส่อันอื่นก็บ่แซ่บเท่าห่อใบตองพอบ่
น่าจะพอละ น่าจะพอ
โอ้หลายเลย
เบิ่งซีนหั่น
เขาจะเฮ็ดห่อน้อยเลย พอพอก็พอเหลือเราก็ใส่ถุงยางตื่นก็ได้ ตากแดดไว้จักหน่อยหนึ่ง เอฟ ซี แต่ว่าหล้าน้อยแนมหาแดดบ่มีเลยครึ้มได้ครึ้มว่ะเก้าโมงสิบโมงแล้วตอนนี้แดดยังบ่ออกปานนี้ นี่ตากแดดไว้เราก็สิไปซอยซี้นซอยหยังท่ามาเริ่มซอยซี้นกันเลยเราไปตัดใบตองแล้วก็ตากแดดไว้แล้ว เอฟ ซี นี่คือซี้นที่เราจะใส่คั่นส้มหมู ตัวนี้จะเป็นหนังหลายแฮงอีหลีแบ่งออกมายังอีกได้นี่นะ เอฟ ซี นี่คันบ่พอล่ะค่อยจะใส่อีก เพราะว่าเทื่อนี้เราจะเฮ็ดแบบหนังหลายๆอีหลีเด้นี่ เอาซี้นซ้ำว่าเอาซี้นน่ะไปเป็นกาวพอได้ติดหนัง เอาซี้นพอได้ให้แบบให้เพิ่นเหนียว ให้หนังติดกันหั้นนะบ่ให้เป็นผงยุ่ยๆหลักๆเลยจะเฮ็ดส้มหมูส้มหนังหมู จะมาฟักซี้นตัวนี้หล้าน้อยฟักได้ครึ่งหนึ่งละยังตัวนี้ ฟักก่อน เมื่อคืนนี้หั่นซอยหนังไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อประหยัดเวลาก็เลยบ่ได้มาซอยตอนเช้าให้ เอฟ ซี เบิ่ง เมื่อคืนนี้หั่นเมื่อยจากการอั่นขุดอันนั้นเด้พากันไปขุดร่องเฮ็ดระวางระบบน้ำนะว่าสิพักผ่อนแต่เว็นแหละขึ้นไปขึ้นมามื้อนี้จะเฮ็ดส้มกินก็เลยว่าตัดสินใจซอยหนังจนฮอดสิบโมงปลายหนังหั่นสองโล เอฟ ซี สำหรับหนังแม่ละน้อยซอยเมื่อคืนนั้นสองโล ฝากให้เอื้อยเพิ่นซื้อมาให้ สองโลหั่นมันมีน้ำมันพร้อมเราก็มาต้มแล้วก็มาซอยน้ำมันออกอะเหลืออยู่ประมาณโลปลาย ประมาณโลนึงนี่แหละไปน้ำน้ำมันก็ถือว่าหลายเติบ ฟักซี้นตัวนี้แล้วก็เริ่มคั่นเลยตำกระเทียมคั่นเลยเพราะว่าหนังอิหยังก็เรียบร้อยแล้ว คั่นแล้วเราก็สิไป เอาใบตองมาอนามัยเพราะว่า มันนั่นนั่นน่ะ แดดบ่มีก็เลยว่าสิปะไว้โดนๆเนี่ย ครึ้มครึ้มคือฝนสิตกและลม เมื่อวานนี้หั่นพากันไปอั่นเฮ็ดนะคะฝนตกมาหน่อยหนึ่งเลยค่ะ เห็นข่าวอยู่ทางอั่นภาคใต้อยู่สะหวันนะเขตอยู่จำปาสักอิหยังคือว่าฝนตกเอาแท้เอาว่าแรงจนเพิ่นได้ขนข้าวเนาะฝนฝนตกฮำข้าว หล้าน้อยก็ย้านอยู่เดะ บัดฮอดมื้อตัวเองเกี่ยวนี่นะ หว่างมื้อวานมื้อซืนหั้นน้าสาวเพิ่นไปเกี่ยวข้าวแหละ ข้าวเราก็เป็นคือกันแต่ว่ามันกระเทินก็เลยว่าปะไว้เป็นทิศหน้าซะ มันก็สิแบบเหลืองแรงหั้นแหละ เพราะว่าเราก็ดำพร้อมกันน้าสาวเพิ่นหั้นไปเกี่ยวแล้ว มันกระเทินแบบว่ามันน้อยแล้วเราต้องได้ปะไว้แล้วเราบ่ได้ไปเฝ้าซี้น่ะ มันกระเทินกู้เราก็คาเวียกหลายอย่างก็เลยว่า ปะไว้ข้าวดอตัวละน้อยถ่ายให้เบิ่งทิศแล้วนี่แหละ ถือว่าเป็นละเป็นเกี่ยวละน้าสาวเพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็เลย กู้กลับคืนมาเรือน กู้มาตากอยู่เรือน เตรียมเอาไว้ปั่นไว้หยัง ซี้นนี่ประมาณเจ็ดขีดแปดขีดแหละบ่ฮอดโล หล้าน้อยบ่ได้เอาฮอดโล ฟักซี้นกับซอยหนังนี่คือแบบ ขั้นตอนที่ยากที่สุดละ ปวดแขน ฟักซี้นซอยหนังคั่น ไปตัดตองก็ง่าย ปอกกระเทียมตำใส่ข้าวอิหยังก็ได้อยู่ คันได้หลายก็จะเฮ็ดเผื่อไว้มื้ออั่นไปเกี่ยวข้าวเลย วันศุกร์เกี่ยว พอวางแผนไว้ วันเกี่ยววันศุกร์วันเสาร์ตากแห้ง วันอาทิตย์มัดแล้วก็กู้มาเรือน พอดีหล้าน้อยก็สิเฮ็ดส้ม เฮ็ดเข้าตู้เย็นไว้เอาไปปิ้งกินอยู่นา กินข้าวอยู่หน้านี่ได้ปิ้งส้มห่อหนึ่งนี่โอ้ยมอนคอปานหยัง และนี่ก็คือจะเป็นซีนของเรา เราฟักเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนอื่นเบิดจะมาตำกระเทียมก่อน เพื่อว่าจะเอาไปคั่นใส่ส้ม กระเทียมของเรา หล้าน้อยปอกมาบักหลาย แต่ว่าใส่ครึ่งหนึ่งลองก่อน ย้านว่าหลายโพด คันบ่พอเราค่อยเติมอีก โอ๊ยลืมใส่เกลือ ใส่เกลือนิดหน่อย มันตำง่าย คือว่าอยากฟงๆเนาะ มาเราจะมาเริ่มเตรียมเอาซี้นลง เตรียมคั่นมาเบิ่งว่าหล้าน้อยจะใส่หยังแหน่ ขั้นตอนแรกก็คือใส่ซี้นลงไป ตามด้วยหนังของเราก็จะใส่ไปพร้อมกันเลย เวลาปรุงแล้วก็คั่นเข้ากันเลย ว้าหลายแรงอีหลี กะบ่ได้เลยหนังนี่นะ ซี้นกับหนังนี่ก็คือใส่ตามใจมักเลยเด้อ ไผมักหลายมักน้อย หล้าน้อยนี่มักแบบหนังหลายๆ ปานนั้นยังมีสำรองไว้อีกเด้อค่ะ คันบ่พอแล้วแม่นหยุมใส่อีก ใส่หนังลงไป ก็คือจะเป็นกระเทียมของเราที่เราตำไว้ ใส่หลายมันก็จะหอมหลาย เราจะตำประมาณนี้แหละ เพื่อบ่ให้เพิ่นมุนหลาย เวลากินส้มแล้วยำไป กินกระเทียมมันหอม ตำมุนหลายก็จะบ่แซ่บ ต่อมาเราก็จะใส่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็คือจะเป็นข้าวที่เรา ข้าวนึ่งหั้นแหละ เอามาแช่น้ำให้เพิ่นผุจั่งซี้ เวลาคั้นก็ก็จะเข้าง่าย จะใส่ไปสองจอก ตามด้วยเกลือ เกลือเราจะใส่สองบ่วง ตามด้วยแป้งนัวบ่วงหนึ่ง ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนการคั้น เริ่มปวดแขนแล้ว เอฟ ซี ซอยหนังมาปวดแขนแล้วมาคั้นนี่แฮ่งสุดยอดเลย เราจะคั้นโดนๆเพราะว่าส้มนี่ต้องคั้นโดนเพิ่นค่อยจะเป็น อืม อ่า คั้นเข้ากันแล้วแบบหอมเลย เวลาเราคั้นไปประมาณหน่อยหนึ่งแล้ว กลิ่นกระเทียมกลิ่นอิหยังมันเข้ากันน่ะนะ หอมหอม คั้นไปประมาณหนึ่งกะเพิ่นใกล้เป็นเราสิเอาไปลองจีซิม คันว่าจางเราก็สิมาเติมเกลือ อ่า เหนียวขนาด อาหารแซ่บเกี่ยวข้าว ไปนานะ บ่ฮู้ว่ามีไผเป็นคือกันบ่ เอฟ ซี คันกินแบบอาหารที่แบบ บ่ส้มบ่หยังบ่ม่อนคอนะ มันจะกินข้าวบ่แซ่บปานใด คันไปนานี่มีแจ่วบ่มีส้ม มีส้มผัก มีตำบักหุ่งเนี่ย ถือว่าสุดยอดแหละ ดำนาเกี่ยวข้าวนะ คันสิแบบไปกินแบบอันอื่นน่ะนะ บ่ค่อยแซ่บปานใด คันกินอยู่นานะ อาศัยว่าอั่น เอาเวลา ที่เราจะมาแต่งกินแนวกินยากยากหั้นนะ เอาไว้เกี่ยวข้าวซะ หล้าน้อยก็เลย แก้ไขด้วยการเอาส้มมาซื้อซี้นมาเฮ็ดส้มไว้ไปกิน ปิ้งไปแต่เรือน เกี่ยวข้าวแล้วพักผ่อนมาไขส้มกินกับข้าวพักผ่อนแล้วก็ลงเลย เราจะบ่ได้เมื่อย ให้เมื่อยแต่เฮ็ดเวียก ก็บ่ได้เมื่อยมาหาแนวกิน ตอนนี้หล้าน้อยก็คั้นเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี หาให้แม่เพิ่นมาห่อช่วย หล้าน้อยห่อบ่งาม เอฟ ซี ห่อบ่งามแล้วก็บ่ไหวเพราะว่าเมื่อย <laughs> ยอมอีหลีวิธีห่อน่ะ ห่อเรื่องห่อหั้นห่อได้แต่ว่ามันบ่งามน่ะ เรื่องแบบงานฝีมือแบบจั่งซี้นี่หล้าน้อยบ่เหมาะ คันว่าแบบ เฮ็ดเวียกหนักหนักบ่ เฮ็ดคั้นเฮ็ดหยังนี่น่าจะได้เฮ็ดส้มอิหยังนี่นะ แต่ว่าคันคั้นแล้วแบบ เราต้องอันนั้นน่ะ แบบว่าเราต้องได้เพียรน่ะ ซั้นมันบ่งาม นี่แม่ห่อตาแพงเลย มาสิเช็ดให้
มันเป็น ใบตองบ่อันนั้น ใบตองบ่อัน
เราไปตากแดดแล้วแดดบ่มี บ่แม่นว่าบ่อันนั้นเดะ เป็นนำแดดบ่มีแม่
แดดบ่มียุบยุบก็ได้เรื่องอยู่แต่ว่าขี้ดินหลายก็เลยว่าได้ล้าง
หล้าน้อยเอาไปล้างก็เลยว่าแม่ว่ามันคืนบ่ใบตองนี่นะ
ตื่นตื่น
เอาบ่ตัวนี้
อืม
ได้บ่นี่
น้อยพอน้อยใหญ่พอใหญ่อันเช็ดหั้นนะเพราะว่าเราจะได้สลับกัน
เราไปล้างก็เลยว่าเปียกหลาย นี่ อันเครื่องเคียงที่เราจะเอามาใส่นำก็คือจะเป็น ใบมักยม แล้วก็มักเผ็ดดิบ มักเผ็ดแดงปนกัน
ใบมะยม เพิ่นว่าเฮ็ด
งามงามมีแต่ใบอ่อนๆ
เพิ่นว่าเฮ็ดห่อน้อยๆเพิ่นว่าบ่เฮ็ดห่อหลายใหญ่เพิ่นว่า
หล้าน้อยขึ้นอ่านป่าไปเอา หล้าน้อยอยากลองห่ออยู่ แต่ว่าบ่งามนะ
ห่อโลดแต่ขอมัน ได้กินค่ะ สิบ่ เรื่องงาม โอ้น้องโต
ส้มนี่ได้หลายห่อเติบไปนี่
น้องโตนี่ก็มา
หลายแฮงอีหลี
มาขอ มาขอเอาอาหารลูกเรื่องเต้า
ซีต่อ ต่อมาขออาหาร เบิ่งเขาสิตักให้เพิ่นต่างหากไป แต่ว่าอย่ามาใกล้อย่าย้านน่ะ
อืม
เพิ่นตอดเจ็บแล้วเขาเคยผ่านมาแหละอันนี้
เด็ก
อันนี้เอาให้เด้อเอาเมื่อต้อนลูกเด้อ
ใส่ใบตองให้เพิ่นแหน่
อันนี้นี่ว้ายเอาแม่มาเอาอีหลี
อืมเอาไปไปใส่ใบตองไปให้เพิ่น
อันนี้อีแม่มันตกใจ อ่ะ อันนี้นี่ อันนี้แบ่งให้แบ่งให้ ดีพี่ซี ตายตายตายแม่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 
โอ้โอ้จ้ะ
คุณคุณลุกไปคุณคุณเขาบ่ได้ทำให้เจ้าเด้ อย่ามาตอดเขาเด้ เป็นแต่ย่านแหละไม่บินวุ่นวุ่นวุ่นอยู่ แม่ได้จากหอละสอง
ค่าย่านโตอยู่หั่นเด้ซะ
ซออยู่โซดู
อืม
งามอย่าไปอีก สวย เฮาเฮ็ดกินเอง พี เอฟ ซี บ่ได้ขายตัวนี้นะ เฮาจะบ่ได้ใส่ใบตองหนาๆคือเพิ่นนะ เฮาเฮ็ดกินเองมีแต่สองชั้น ไปซื้ออยู่ห้างเนาะซื้อส้มอยู่ห้างไข่บักกะหลายชั้นกว่าจะเห็นอันส้ม ตลกขนาดเลย อันนี้เฮาเฮ็ดกินเองเลย
เพิ่นอั่น เพิ่นใส่ตองหลายกะ เครื่องเพื่อห่อใหญ่โอ้ก็
แม่น
คนซื้อก็โอ้คือห่อใหญ่แท้
แต่ว่าจับขึ้นมาก็เบาๆเฮาก็น่าจะรู้อยู่ อีกอย่างเพิ่นก็ บางเทื่อก็บ่ได้ขายแล้วปะไว้โดนละน้ำเพิ่นรั่วออกมาเฮ็ดใบตองใหญ่มันก็จะบ่รั่วหลาย
แม่น
จั่งซี้บ่แม่
อืม
แม่เฮ็ดเป็นลายว่ะ
ลายก็ได้ลายเป็นก็งาม คือเสร็จแล้วแม่สิซอยให้คันอยากห่อง่ายซอยหัวซอยหัวตอง
จั่งซี้
อืม มันห่อยากมันตองยาว
ข้าน้อยนี่ว่าเรื่องห่อนี่ ได้แต่ว่าบ่งาม แล้วก็ช้าพร้อม เพราะว่าเราบ่ถนัดเรื่องแบบนี้ปานใด
ตองใหญ่มันเกิน
คันเกิดมาเป็นผู้ชายนี่สุดยอดแล้วเรานี่นะ เพราะว่าเรื่องอั่น ของผู้หญิงที่แบบควรจะเฮ็ดได้หั้นนะ แต่ว่าบ่อันนั้น แต่ว่าเวียกเรือนหั้นได้อยู่แต่ว่า บ่เรื่องห่อ หรือว่าหยิบนั้นหยิบนี้ จั่งซี้ว่ะ จั่งซี้บ่แม่
อืมแก้เขา
เอ๊ะแล้วเป็นจั่งซี้เดะ
เอาลงไปเลยโลดน่ะ อืม ไป บ่อยากเอาลงก็ตัดออก
บีบและเฮ็ดสิ
อืม อืม เพิ่นมาอีกแล้วเพิ่นเอาไปส่งลูกเพิ่นแนมเด้อ
ไว้แบบนั้นพุ่นว่ะ
อยู่ใกล้นี่เดะนี่ต้องสังเกต
ตลกมากเลย นี่
อืม นี่ตองเราบ่ได้เจียนเสียแต่แม่แม่สิเจียนให้มันจั่งห่อง่าย
บ่อันนี้นะตุ้ยขนาดเลยบ่เป็นหยังเนาะ
เออหั้นแหละ เพิ่นสนเออหัดโลด สนเพิ่น อ้ายเอาเนาะต้นอ้อลอดไอ้แลดนี่พอได้กัด
บ่งามเราพับบ่งาม ของละน้อย เอฟ ซี ข้างหลังมือตุ้ย <laughs> ตุ้ยมาก ก็สิได้กลับมาเสร็จเก่าอะเนี่ยได้หลายขนาดเลย เอฟ ซี
สำเร็จ
นี่ก็ยังบ่ทันได้แล้วเด้นี่นะ ยังประมาณหม้องสิบห่อคันเราห่อแต่ว่าละน้อยสิมาเฮ็ดอันนี้ เป็นแบบทำหั้นนะเพราะว่าใบตองเริ่มจะเบิดละ เราจะใส่แนวแพ็คอาหารนี่ คันนั้นห่อใบตองก็สิได้ตื่มเกือบฮอดสี่สิบพู้นแหละ ตอนนี้ได้สามสิบ
เฮ็ด
เอ็ด ตัวนี้สามสิบสอง ตัวนี้แปดห่อก็น่าจะได้เนาะ สี่สิบ แต่ว่าละน้อยสิมาเฮ็ด
ได้แล้ว
เป็นทำว่าเป็นตาแพงขนาดนะ พี ซี แป๊บเดียวแม่ห่อไว้ไว้ละน้อยได้ห่ออยู่ประมาณสี่ห่อเด้ อันนี้ของเราเป็นตาแพงบ่ พี ซี เฮ็ดแบบตลกขนาดเลย เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดเป็นทำใส่แนวแพ็คอาหารนี่ บ่ย้านว่าอีแม่ใบตองพอบ่เหลือบ่หั้นนะแล้วบ่บ่สิใส่อีก
อืม
จะเป็นทำแล้วเราปาด พออยู่บ่
เทใส่
สิห่อตื้มอยู่หวะ
ก็ห่อเลยเนาะ
ฮะเหลือได้ประมาณสามสี่ห่อพอดีแล้วเนาะ
อืม ลอง
ใส่บ่แบบยม
ใส่
ละน้อยลอง บ่ลองก็บ่รู้นะ สิเอาอันนี้ออกก่อนก็สิกิ้งใส่มัน กลัวมันขาด อันนี้ก่อนจ้า ว้าว ใหญ่บ่ ได้บ่เนาะ เดี๋ยวฟ้าเสียนะแม่ เฮ็ดเป็นทำนะพี่ซี
ทำวิดีโอเลย
พอแล้วเนาะ เอาอยู่วะ พอแล้วแหละ
อืมได้ละ
นี่ อู้ป่านอยู่ห้านเลย เอฟซีส้ม แต่น้อยนี่ตัด วิธีห่อบ่เป็นห่อบ่งามใส่แบบนี้ก็ได้เด้อ อุ้ยเป็นตาแพงเลย
ประหยัดวิธีบ่มีแบบนั้นบ่มีใบ
ประหยัดเวลาพร้อม
บ่มีใบตอง
นี่ไอตูอยากได้บ่ อันนี้เขาจะไปแบ่งให้ไอตูพร้อม ส้มมีน้ำคันอยากได้เดี๋ยวจะเฮ็ดเพื่ออันนึงเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นอาจจะเบิ่งคลิป คนอยากได้ไหมเดี๋ยวทำทำเพื่อ เฮ็ดให้ไอตูบ่
อืมเอาเฮ็ด
เฮ็ดหรอ
อืมเฮ็ดได้ไหม
แม่คักเด้นี่แหละที่อยากเฮ็ดนะมื้อหน้าคันเฮาแบบ บ่อันนั้นใบตองบ่ต้องไปจับแฮง
แต่การก่อแฟกต้องได้ใส่รุ่น แข็งกว่านี้
แม่น นี่ ซ้ำ แล้วน้อยได้ของหลิ้นมาเฮ็ดให้ไอ้ตู แล้วก็เอานั้นให้เราสามห่อ สี่ห่อ ได้ของเล่นใหม่ค่ะ เสียดาย รุ่นนี้นะแม่ พอแล้วเนาะ เสียดาย
ไผกันได้เราหนีออกมา วีแววีแว เอ้าอีได้
สิใส่อีก
พระนะ
พอแล้วแม่มันหลาย
แต่มันเป็นลิ้นไปเลย
แม่ก็ โอเค แล้วเราค่อยปรับรูปปรับร่างเอาดอก
อืม
ตัวนี้คือว่า เป็นโอดโยดโอดโยด คันเทียบใส่ประมาณสี่ห่อนะแม่เนาะ สามสี่ห่อ
บ่ได้มีสี่ห่อแหละ
เอาบ่ได้ว่ะของแม่
หนึ่งสองห้าห่อ
ว้า เดี๋ยวเราน้อยปรับก่อน อุ้ยแต่แพงเว้ยแบบนี้ได้เพิ่นเฮ็ดขายแล้วเพิ่นก็วางไว้ทอนหกสิบอีหยังหั้นนะ นี่ ว้าว แบ่งให้ไอ้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ให้ไอ้ตู ตัวนี้ของเราเอาไว้ซีม สำเร็จไปแล้วนะนี่ ใช้เวลาไปก็ถือว่าโดนเติบอยู่ คันบ่ซอยหนังไว้เมื่อคืนนี่แฮ่งสิโดน พี เอฟ ซี นี่ ตัวนี้ก็คือได้สามสิบสองห่อ เราก็สิเอานี่ให้ไอ้ตูพร้อม ตัวเป็นห่อแล้วก็อันนี้แถมไป ส้มเราก็สำเร็จแล้ว พี เอฟ ซี ถ้าติดตามเบิ่ง เดี๋ยวหล้าน้อยเฮ็ดคลิปซีมส้มให้เบิ่งว่าสิเป็นรสชาติประมาณใด ประมาณอีกสามมื้อแล้วแม่นเนาะ กว่าสิเป็นตากิน คันไผมักบ่ส้มหลายมื้ออื่นนี่ มื้อฮื้อนี่ก็กินได้เพราะว่าเราจะบ่ได้เอาเข้าตู้เย็น เดี๋ยวหล้าน้อยถ่ายคลิปกินให้ พี เอฟ ซี เบิ่ง สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ให้มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อ ขอบใจ พี เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วพบกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย
บาย
เฮ็ดส้มเราก็สำเร็จไปแล้ว
อืม